สวัสดีครับทุกคนมาถึงอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะของ ข้าวห่อสาหร่ายไส้แซลมอนนะครับ ได้เนื้อแซลมอนมาแล้วพินิจพิจารณานะครับ ว่าจะตัดเฉียงแบบนี้หรือตัดตรงๆนะครับ อ่ะเราตัดตรงๆนะ ก็ให้มันหนาเท่าสองเท่าของซาซิมินะครับ เพื่อที่จะได้เนื้อปลาแซลมอนแน่นๆนะครับผม เมื่อได้เนื้อปลาแล้วก็ตัดให้มันพอดีกับไส้ที่เราจะใช้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะใช้ ความหนาประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณห้าเซน เอ้ย ครึ่งนิ้ว คุณครึ่งนิ้วนะ ครับผม เมื่อได้ปลาแล้วนะครับผม ก็ เตรียมปลาแล้ว หลังจากนั้นนำสาหร่ายครึ่งแผ่นนะ เหมือนเดิมนะครับ นำสาหร่ายครึ่งแผ่นมาวางไว้แล้วก็ใช้ ข้าวซูชินะครับ หนึ่งกำมือนะครับ พอแน่นนะครับ อย่าบีบข้าวซูชิให้แน่นเกินไปนะ ไม่งั้นน่ะ มันจะทำให้คน ทานซูชิเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะครับผม ก็ แบะข้าวนะ ให้มันเต็มแผ่นนะครับ แผ่ข้าวให้มันเต็มแผ่น สาหร่ายเลยนะครับผม อย่าให้มันแน่นเกินไปนะครับ บางคนก็จะโรยด้วย แต้มด้วย วาซาบินะครับ แต่ว่าเราไม่แต้มเนาะ ขึ้นอยู่กับทางร้านนะครับ ว่าทางร้านเนี่ยมีนโยบายยังไง การทำข้าวห่อตัวนี้นะครับ ทำง่ายนะครับผมทำได้ เกือบทุกเมนูนะครับ บางทีผมก็เอา ไก่ปิ้งนะครับ มาทำให้น้องๆเด็กๆทานนะครับ เพราะเด็กอาจจะไม่ทานของดิบนะ เราก็ใช้ไก่ปิ้ง ใช้ไก่ทอดมาทำได้หมดเลยนะครับผม นำแซลมอนใส่เข้าไปนะครับ ม้วนสาหร่าย แล้วก็เห็นไหมครับ จะมีสาหร่ายตรงนี้นะ แต้มน้ำแตะเบาๆนะครับ ให้มัน บรรจบกันนะครับ ตัวน้ำเนี่ยจะเป็นกาวนะ ให้สาหร่ายมันติดกันพอดีนะครับ เห็นไหมครับ ไส้ทะลัก ไส้ทะลักเพราะว่า หนึ่งข้าวเยอะไป ทำข้าวไม่เยอะก็ม้วนแน่นไป ทำให้บีบให้ไส้มันทะลัก หรือไม่ก็ไส้ใหญ่ไป นะ ไม่เป็นไรครับ ไส้แซลมอนน่ะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะ ลูกค้าชอบ แล้วก็หั่นหกนะ หั่นหกเสร็จก็วางใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับผม มีดเมื่อหั่นแล้วจะมีข้าวติดอยู่ที่มีดนะ เราเช็ดให้สะอาดนะครับ ไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ เช็ดให้ข้าวมันหลุดออกไปนะครับผม ตัวนี้เอ่อไม่ได้เกิดจากข้าวเยอะนะครับ เกิดจากไส้เยอะนั่นเอง ก็เอาไส้ด้านที่ไส้เยอะๆนั่นแหละครับ ไว้ด้านบนให้ลูกค้าเห็นว่าเราอ่ะให้ไส้เขาเยอะจริงๆนะ เท่านี้ก็ได้แล้วครับผม จัดจานเสิร์ฟได้เลยง่ายๆเลยนะครับผม สีสันสวยงามนะ เห็นไหมฮะ ข้าวเยอะหรือน้อย ผมว่าข้าวน้อยนะ ไม่ได้หนามากนะครับ มีอีกหนึ่งเมนูแถมครับ อันนี้ก็จะเป็นแหกห่อกรวย ไม่ใช่แหกกรวย <laughs> ห่อกรวยนะครับผม แคลิฟอร์เนียเตนะครับ ห่อกรวยเนี่ยให้เราเตรียมไส้ทั้งหมดนะครับ ไข่หวานปูอัดอะไรเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะไข่หวานนะ ตัดมาแล้วตัดให้มันเป็นรูปนี้นะ รูปกรวยรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อที่ว่าเราเวลาห่อเนี่ย มันจะได้เป็นไปตามทรงของสาหร่ายนะครับผม ปูอัดนะ คลึงให้มันแตกกันนะ มันจะได้เวลาทานเนี่ยจะได้รู้สึกว่าเออเนื้อปูมันนุ่มนะครับผม ถ้าเป็นแท่งๆไปอ่ะ มันก็อาจจะแบบเป็นเป็นก้อนนะนะฮะ ส่วนผักนะครับ ผักก็เป็นแตงได้นะ แตงกวาหัวไชเท้าดองอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย เราพยายามใช้ผักที่มีรสชาติอ่อนๆนะ อย่าใช้ผักที่แบบเหม็นๆ พวกคะน้าอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าผักอะไรก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นผักลวกสุกก็แล้วแต่ทางร้านนะ บางทีเราไปทำงานบนเรือสำราญไม่มีวัตถุดิบเลย เราก็ต้องดัดแปลงนะ บางทีไปอยู่ในที่ที่หนาวจัดร้อนจัดผักไม่มีอะไรเงี้ย เราก็ต้องดัดแปลง รู้จักดัดแปลงนะครับ ถ้าเรารู้จักดัดแปลงแล้วเราก็จะได้เมนูอาหารใหม่ๆตลอดนะครับ ไม่ต้องไปยึดติดกับเมนูเดิมๆ วัตถุดิบเดิมๆนะครับ ก็เราใช้สาหร่ายครึ่งแผ่นเหมือนเดิมนะครับ ใช้ข้าวเนี่ยนิดเดียวนะ อย่าเยอะนะ ถ้าข้าวเยอะเนี่ยห่อกรวยมันจะทำให้มันมันห่อไม่ได้นะครับ จะทำให้มันขึ้นรูปไม่ได้นะครับ ลักษณะของห่อกรวยนะครับ ให้มันเฉียงลงไปหน่อยนึงนะ ข้าวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นชายธงนะครับ เวลาห่อแล้วมันก็จะเข้ามุมพอดีนะครับผม มายองเนสไข่กุ้งนะครับ อย่าลืมนะครับ มายองเนสเพิ่มรสชาติ ไข่กุ้งก็เพิ่มรสชาตินะครับผม ใส่เยอะๆเลย ลูกค้าอร่อยอร่อยคุ้มๆไปเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยผักสลัดนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยทำให้มันแบบว่า เวลาขึ้นรูปแล้วมันจะสวยงามนะ มันก็จะแบบ ดูน่าทานนะครับผม นำไส้ทั้งหมดวางนะครับ แล้วก็ห่อไปเลย ห่อกลวยฝึกสักสองสาม สองสามอันก็ทำได้แล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ มันก็เหมือนม้วนบุหรี่นะ ไม่เหมือนเนาะ ก็เมื่อห่อเสร็จแล้วก็เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ติดขัดตรงไหนสอบถามใต้คอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณในการรับชมฝากกดไลค์และติดตาม